ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอนอบน้อมแด่พระธรรม อันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ด้วยเสียงเก้าวันนี้ก็จะมา อ่านพุทธวจนะนะครับเรื่องขันธ์5และอุปาทานขันธ์5หน้าที่88ให้กับกัลยาณมิตรได้รับฟังกันนะครับวันนี้ ก็จะอ่านในเรื่องของขันธ์5นะครับภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงขันธ์5และอุปาทานขันธ์5เธอทั้งหลายจงฟัง ภิกษุทั้งหลายก็ขันธ์5เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายรูป อย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามเป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามนี้เรียกว่ารูปขันธ์ภิกษุทั้งหลายเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและหรือปัจจุบันก็ตามเป็นภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามนี้เรียกว่าเวทนาขันธ์ ภิกษุทั้งหลายสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามเป็นภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามนี้เรียกว่าสัญญาขันธ์ภิกษุทั้งหลายสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอก ก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามนี้เรียกว่าสังขารขันธ์ภิกษุทั้งหลายวิญญาณขันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็น ภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามนี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าขันธ์ห้า ภิกษุทั้งหลายก็อุปาทานขันธ์ห้าเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามเป็นภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามอันเป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นปัจจัยแก่อุปาทานนี้เรียกว่าอุปาทานขันธ์คือรูป ภิกษุทั้งหลายเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามเป็น ภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามอันเป็น ไปด้วยอาสวะเป็นปัจจัยแก่อุปาทานนี้เรียกว่าอุปาทานขันธ์คือเวทนา ภิกษุทั้งหลายสัญญาขันธ์ สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามเป็นภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามอันเป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นปัจจัยแก่อุปาทานนี้เรียกว่าอุปาทานขันธ์คือสัญญาภิกษุทั้งหลาย สังขารอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามเป็นภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามอันเป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นปัจจัยแก่อุปาทานนี้เรียกว่าอุปาทานขันธ์คือสังขาร ภิกษุทั้งหลายวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามเป็นภายในหรือภายนอกก็ตามหยาบหรือละเอียดก็ตามเลวหรือประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตามอันเป็นไปด้วยอาสวะเป็นปัจจัยแก่อุปาทานนี้เรียกว่า อุปาทานขันธ์คือวิญญาณภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้า ก็คือขอสรุป ให้ เข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือ รูปตัวเราเนี่ยซึ่งประกอบด้วยดินมหาภูตรูปสี่ก็คือดินน้ำลมไฟที่มันอยู่ในร่างกายดินก็คือสิ่งที่มันแข็งนะครับแข็งแข็งเนี่ยเป็นดินกระดูกอย่างเงี้ย ที่เป็นแข็งแข็งที่อยู่ในร่างกายเรียกว่าดิน น้ำคือ น้ำดีน้ำย่อยน้ำต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย น้ำดีน้ำย่อยน้ำเหลืองเราเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำนะครับน้ำดินน้ำลมลมก็คือลมภายในท้องลม ในลำตัวของเรานะครับลมในท้องในลำไส้เนี่ยเขาเรียกมันมีลมอยู่นะครับเรียกว่าลม ดินน้ำลมไฟไฟก็คือธาตุไฟก็คือ ความร้อนที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเรียกว่าไฟนะครับความร้อนเนี่ยอันนี้คือเป็นรูปนะครับเป็นรูปเนี่ยเป็นรูป รูปเวทนาก็คือความสุขความทุกข์ที่เป็นทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยที่มันเป็นเวทนาเนี่ย นะครับเวทนาคือความสุขความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย เรียกว่าเวทนาสัญญาสัญญาคือความจำได้หมายรู้ในอดีตปัจจุบันอนาคต ก็เรียกว่าสัญญานะครับ สังขารสังขารก็คือ เป็นความคิดปรุงแต่งนะครับสังขารในที่นี้เป็นความคิดปรุงแต่งที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับเป็นภายในก็ดีภายนอกก็ดีอย่างเงี้ย เรียกว่าสังขารแล้ววิญญาณก็คือตัวรู้นะครับรู้อดีต ปัจจุบันอนาคตรู้จะรู้เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยรู้สามตัวเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณนะครับตัวรู้แจ้ง รู้แจ้งอารมณ์นะครับ ตัวรู้อารมณ์ นะครับตัวรู้แจ้งอารมณ์เรียกว่าวิญญาณนะครับนี่เรียกว่าขันธ์ห้านะฮะ นะครับ อุปาทานขันธ์5เป็นอย่างไรเนี่ย พระพุทธองค์ก็แสดงไว้นะครับอุปาทานก็คือการยึดมั่น การยึดมั่นถือมั่นในขันธ์5นะครับ ด้วยอำนาจแห่งอาสวะด้วยอำนาจของกิเลสเนี่ยนะ อุปาทานเนี่ย ไปยึดในรูป อุปาทานขันธ์คือรูปนะครับไปยึด ในรูปไปยึดในเวทนา ความสุขความทุกข์ไม่สุขไม่สุขไปยึดในสัญญาความจำได้หมายรู้ไปยึดใน สังขารความคิดความปรุงแต่งและไปยึดในวิญญาณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอุปาทานอุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ายึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นเราอย่างเงี้ยนะครับนี่คือเขาเรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้านะครับอุปาทานขันธ์ห้าแล้วก็ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้าและอุปาทานก็คือตัวยึด ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่อีกตัวหนึ่งนี่นะครับอันนี้เรียกว่า ในขันธ์ห้าและอุปาทานขันธ์ห้าที่พระพุทธองค์ได้แสดงมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับเราจะมาทำสมาธิภาวนากันนะครับ เพื่อที่จะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับให้ถึงพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทด้วยกันนะครับเริ่มทำสมาธินะครับ กล่าวคำสมาธิก่อนนะครับสาธุพันเตกาแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐบัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐขอจงมาบังเกิดในจิตใจตนตัวแห่งผู้ข้าบัดนี้แต่ดีลีได้เตอ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทหรือว่านึกบริกรรมในใจพุทโธพุทโธหรือว่ายุบหนอพองหนอก็ได้ตามอัธยาศัยนะครับให้มีสติ กำหนดรู้หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นะครับ ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับ เรามาลากรรมฐานกันนะครับ แล้วก็แผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุ ภันเต ข้าแด่พระผู้ท่านเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ สัพเพสัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง พลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ สาธุอนุโมทนากับทุกท่านที่รับฟังและร่วมปฏิบัติธรรมกันในวันนี้ สาธุอนุโมทนามิ